ทักทายกันยามมื้อเช้าเด้อจ้าพี่น้อง บรรยากาศเย็นเย็นลมบอยบอยแดดอ่อนๆ โอ้ย อากาศดีคัก ทางใดหนาวแน่น้อจ้ามื้อนี้ บ้านยายสมก็จะมีอากาศร่มเย็น พ่อใหญ่ตู่เลาสิกวาดเอาใบไม้ไปเฮ็ดปุ๋ยหมักแล้วจ้าพี่น้องเอ๋ย กวาดเอาใบไม้ไปทำปุ๋ยหมัก นี่ล่ะชีวิตบ้านบ้านอีสานบ้านเราเนาะ ตอนนี้ก็แล้วหน้านาแล้วเด้อพี่น้อง แล้วหน้านาแล้ว หน้านาก็คือเกี่ยวข้าวแล้วแล้ว ได้หลายได้น้อยก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ ที่แรกยายสมก็ว่าแม่นข้าวสิมีราคาเอาไปเอามาลงราคาอีกละพี่น้อง อืม ลงซุมื้อซุมื้อ แต่สิโตนชาวนาผู้ใดเกี่ยวบ่ทันก็บ่ได้ขายได้ราคา
หมายถึงหมู
เพราะว่า เพราะว่า อ่า การเกี่ยวข้าวซุมื้อนี้ก็ต้องท่ารถเกี่ยว รถเกี่ยวคันถ้าเกิดคิวยาวก็รอไปเถอะ สั่วเขาเจ้าสิหลบคืนมาเกี่ยวให้เราบ่แม่นธรรมดาเดะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า พ่อใหญ่ตู่เลาทำความสะอาด ยายสมก็มายืน พู้นน่ะ อากาศดีดีเดะพี่น้อง
ปีใหม่มา
อากาศดีมากมากเลย
ปีใหม่เลย
ฮะ
ปีใหม่มาเกิดกัน
อืม ปีใหม่มามันแปลน
คนกรุงเทพมาเที่ยว
คนกรุงเทพมาเที่ยวเพิ่นเฮ็ดไว้ท่าลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ยายสมก็ไม่เห็นหุ่งทำ ไปโคเล่โคเล่หม้องอั่น ตุ พ่อใหญ่ตุ เรา เราไปเฮ็ดหม้องปลูกหอมไว้ก่อนเนาะ ข้อย ข้อยสิไปถอนหอมขึ้นไว้ถ้าปลูก พริกปลูกใหม่อยู่พี่น้อง ยายสมสิไปถอนขึ้นปลูกใหม่ เพราะว่า อั่น หอมเลยก็ปลูกอยู่เรื่อยเรื่อยจั่งซี้ล่ะ <laughs> ต้นแก่ก็ถอนขึ้นก็ปลูกใหม่ซั้นน่ะพี่น้อง อืม พอได้กินยามหน้าหนาว ปีใหม่ ปีใหม่ยังจักเดือน เดือนหน้าบ่ ปีใหม่ยังอีกกี่เดือน ทักทายกันยามมื้อเช้าเด้อจ้าพี่น้อง เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะ เฒ่าสองเฒ่าก็บ่มีอิหยังยามมื้อเช้าก็ทำงานก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนำเรือนนำซาน เพราะว่าหน้านี้มันหน้า อ่า เลยหน้าเกี่ยวข้าวมาแล้วนะจ้ะพี่น้อง บ่แม่นเลยดอกของเจ้าของแล้วแล้ว แต่ว่าของผู้อื่นน่ะก็ยังอยู่ ทักทายกันยามมื้อเช้าจ้า บรรยากาศดีๆนะคะทุกคน <chuckles>